สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก CP
I found your hairband on my bedroom floor, the only evidence that you've been here before. And I don't get waves of missing you anymore. They're more like tsunami tides in my eyes.
ก็คือเรียกว่าเราผูกพันกับช้างมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยนะครับ ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของเรา และในอดีตการที่ผ่านมาเนี่ยช้างเป็นสัตว์ที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สู้รบการกระทำยุทธหัตถีก็คือเราก็ใช้ช้างมาตลอดนะครับ และช้างก็คือมีบุญคุณต่อ ที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเราอย่างมากเลย รู้สึกอิ่มเอิบแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยว และผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะ คนไทยหรือชาวต่างชาติอย่างเดียว ที่ได้รับตรงส่วนนี้ ผมคิดว่าช้างที่มาอยู่ที่นี่ เขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน เราจะได้เห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเริ่มโครงการมา จนทุกวันนี้ก็คือช้างเขาจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ตรงส่วนนี้ผมก็คิดว่าเราเองเราก็ มีความสุขตามไปด้วยครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ ได้มาสัมผัสตรงนี้ก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันครับ
เห็นผมอยู่กับกระทะแบบนี้นะครับคงคิดว่าผมจะทำอาหารกินใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับที่นี่นะครับอาสาสมัครหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนะครับจะสามารถช่วยดูแลอาหารการกินของช้างได้ครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
All the trees outside are buried in the snow. I spend my night dancing with my own shadow.
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่มาริยานะครับพี่มาริยาครับพี่ทำหน้าที่อะไรที่นี่ครับ
อ๋อ ฉันเป็นคนดูแลพนักงานที่นี่ดูแลเรื่องอาหารช้างแล้วก็คุม
ครับ
volunteer อาสาสมัครด้วยค่ะมาจากทั่วโลก
อ๋อนะครับอะไรทำให้พี่มาริยาเนี่ยอยากมาอยู่เมืองไทยและอยากมาใกล้ชิดกับช้างชราแบบนี้นะครับ
อะไรเหรอคะก็ มาริยาชอบธรรมชาติมากๆนะคะแล้วก็รักสัตว์มากๆแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่แบบนี้อยู่กับช้างแบบนี้
ครับ อืม
ได้อะค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วก็อยู่นานดูเหมือนหลงรักเลย
ค่ะไม่เคย หลงรักแน่นอนค่ะถ้าไม่รักก็อยู่กันไม่ได้ค่ะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือช่วยคุณอักเนสด้วยนะคะที่เขามาเป็นอาสาสมัครที่นี่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม ครับ อ๋อ ครับครับแล้วอย่างข้างหลังนี้เขากำลังจะทำอาหารอะไรกันครับ
เขากำลังกวนข้าวเหนียวให้ช้างแก่กินนะคะ
กวนข้าวเหนียว อ๋อทำไมล่ะครับ
เพราะว่าถ้า ช้างทุกเชือกถ้าถึงอายุ 60 เขาก็จะไม่มีฟันแล้ว ไม่มีฟันเคี้ยวอาหารอย่างนี้เขาก็ต้องกินอาหารทุกอย่างไม่ได้
อ๋อ ครับ
เราต้องเลือกเตรียมให้เขากินนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีชาวต่างชาตินี่เข้ามาช่วยสับ ฟักทอง
ใช่ค่ะมาเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเขาชอบทำด้วยค่ะเขาอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเราดูแลช้างที่นี่กันยังไงอะค่ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อนะฮะ ครับก็เลยเหมือนลองทำอาหารให้ช้างทาน
อืม ใช่ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วกับอาหารมื้อนี้สำหรับคุณช้างของเรานะฮะอย่าไปดูดีกว่าครับ
And I move slow and steady, but I feel like a waterfall. Yeah, I move slow and steady.
แต่ว่ากิจกรรมหลังจากนี้ครับเดี๋ยวมีทำอะไรครับพี่มาริยา
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไปตัดต้นกล้วยให้ช้างค่ะ
อ๋อให้ช้างนะครับ
ให้ช้างกินตอนไปอะค่ะ
อ๋อ ควันเข้าตา เดี๋ยวไปดูกันฮะ
'Cause I know, I know, I know the time won't let me show what I want to show.
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อาสาสมัครต่างชาติเหล่านี้นะครับสามารถมาทำเพื่อช่วยเหลือนะครับบ้านชอช้างชราแห่งนี้ก็คือมาช่วยแบกต้นกล้วยนะครับแบกใบกล้วยเหล่านี้เนี่ยเอาไปขึ้นรถเพื่อจะนำไปให้ช้างกินครับซึ่งอาสาสมัครเหล่านี้นะฮะมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนามากๆอย่างเช่นเยอรมนีฮอลแลนด์นะครับประเทศทางยุโรปต่างๆเนี่ยผมได้คุยกับคนหนึ่งนะฮะเขาก็บอกเหมือนกันครับว่าเขาเนี่ยอยากจะมาเที่ยวเพื่อมาเห็นสิ่งที่แตกต่างนะครับเขาเนี่ยมาแล้วก็ต้องการที่จะมาสัมผัสใกล้ชิดนะฮะว่าการเลี้ยงช้างดูแลช้างเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าการมาเห็นชนบทของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างจากที่บ้านเขายังไงบ้างเห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะครับเป็นต่างชาติแท้ๆแต่ว่าสัมผัสถึงความเป็นไทยยิ่งกว่าเราเสียอีกครับ หนักจังไร เจ้าของสวนกล้วยแห่งนี้นะครับเขาต้องการที่จะช่วยเหลือบ้านชอช้างชราครับเขาเลยให้อาสาสมัครนะครับแล้วก็คนจากที่บ้านนี้เนี่ยสามารถมาตัดต้นกล้วยนะครับแล้วก็มาตัดใบกล้วยได้ครับซึ่งก็เป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าต้นกล้วยเหล่านี้เนี่ยพอมันออกเครือแล้วนะครับมันก็อาจจะออกลูกไม่ดกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตัดต้นกล้วยออกหรือบางทีเขาให้ตัดใบออกครับเพื่อที่แสงแดดจะได้ส่องมานะฮะอย่างต้นกล้วยที่เพิ่งปลูกใหม่ตรงโคนต้นได้ครับดีจังเลยนะฮะที่เห็นคนไทยเนี่ยอยู่ร่วมกันแบบนี้ครับใครๆก็รักช้างไทยครับ
Creeping up my spine and growing strong.
I know what's waiting there for me.
นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยขามาเนี่ยเรานั่งรถปิกอัพคันนี้มานะครับแต่ว่าขากลับนะฮะจะเห็นเลยว่าโอ้โหข้างหลังนี้ต้นกล้วยเต็มไปหมดครับจนฝรั่งเนี่ยฮะต้องขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนต้นกล้วยเลยฝรั่งพวกนี้ก็ลุยนะฮะถือว่าเต็มที่มากกับการมาช่วยช้างครับส่วนผมเดี๋ยวนั่งรถ2แถวนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอย่างปลอดภัยง่ายๆดีกว่าฮะ
Attraction from that giant dynamo. Lost to take,
หลังจากที่ไปทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมานะฮะที่ข้าวเหนียวฟักทองของเราครับ เพราะว่าตอนแรกมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมครับพี่มารยา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ทิ้งไว้จนมันหายร้อนแล้วตอนนี้เราต้องมาปั้นเป็นข้าวปั้นนะฮะ
ค่ะ
เป็นก้อนๆกลมๆเพื่อให้ช้างกิน
<laughs> ก้อนๆกลม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่ก้อนกลมๆธรรมดานะครับ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมแล้วเนี่ยเราต้องคลุกอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะนี่ลำข้าวอะค่ะ
รำข้าวเพื่อจะได้ให้วิตามินกับช้าง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าช้างแก่ใช่ไหมคะ
นั่นเอง นี่
In 4 months you're brought to life. You might be left with my hair, but you'll have your mother's eyes. Well, I'll hold your body in my hands, be as gentle as I can. But for now, your scan of my unmade plans, a small bump. In 4 months, you're brought to life. And I'll whisper quietly, I'll give you nothing but truth.
ครับกิจกรรมที่เราเห็นนะครับก็เนื่องจากว่าช้างของเราเนี่ยเป็นช้างที่เรารับมาอุปการะซึ่งส่วนใหญ่แล้วช้างนี้ก็จะเป็นช้างที่ปลดระวางช้างแก่หรือว่าช้างพิการนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเราก็คงจะไม่สามารถที่จะใช้ช้างทำงานได้แล้วเพราะเขาก็อยู่ในวัยเกษียณแล้ว กิจกรรมหลักๆที่ทำร่วมกับนักท่องเที่ยวหรือว่าอาสาสมัครก็คือในเรื่องของ การเลี้ยงดูของเขาก็คือที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ จัดการเรื่องอาหารเสริมสำหรับเขานะฮะมีกิจกรรมสำหรับปลูกพืชอาหารช้างสำหรับเลี้ยงช้างแล้วก็อาบน้ำช้างครับผม
And you'll be alright. Ooh, you're just a small bump, I know. You'll grow into your skin. With a smile like hers and a dimple when